สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ 16 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวของยูเครนโอโบเซเรวเตลได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา คืนระหว่างวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม 2024 เกิดเหตุระเบิดภายในโรงกลั่นน้ำมันของอิหร่านในเมืองชุสตา เมืองที่อยู่ในพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่าน ตามการรายงานได้ระบุว่า หลังจากเกิดเหตุระเบิดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายและได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดภายในโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าวนั้น ตามการรายงานก็ได้บอกว่า รถบรรทุกน้ำมันได้วิ่งเข้าไปในพื้นที่คลังน้ำมัน จากนั้นรถบรรทุกน้ำมัน ได้วิ่งชนเข้าใส่ถังน้ำมันภายในโรงกลั่นแห่งนี้ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิด นั่นเป็นการรายงานเบื้องต้นครับ แต่ว่าทางอิหร่านจะมีการสอบสวนสืบสวน หาข้อเท็จจริง และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปว่า มันเกิดจากอะไร โรงกลั่นน้ำมันชุตตาเป็นโรงกลั่นน้ำมันขนาดเล็ก แอดมินคิดว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดนั้นก็คงจะเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ ถ้ามีรายงานว่า รถบรรทุกน้ำมันได้วิ่งเข้าไป กระทบหรือพุ่งชนเข้าใส่ถังน้ำมันภายในโรงกลั่น นั่นก็คงจะทำให้เกิดประกายไฟ และถ้ามีน้ำมันรั่วไหลออกมา และมันมีประกายไฟไปกระทบ ก็จะทำให้เกิดการติดไฟและเกิดการระเบิดตามมาครับ ในเขตโรงกลั่นน้ำมันหรือแม้กระทั่งในสถานีบริการน้ำมัน ก็มักจะมีคำเตือนเอาไว้ว่า อย่าก่อให้เกิดประกายไฟ ดังนั้นถ้ารถบรรทุกน้ำมันวิ่งชนถังน้ำมัน มันก็คงจะเกิดประกายไฟอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องราวที่บอกว่าอิสราเอลกำลังมีการเตรียมความพร้อมในการที่จะโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน จากการที่อิหร่านใช้ ballistic missile โจมตีอิสราเอล ล่าสุดก็มีการรายงานออกมาว่าอิสราเอลได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมแล้ว ในขณะที่มีแหล่งข่าวจากประเทศตะวันตก ได้บอกว่าอิสราเอลจะไม่ดำเนินการโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ และจะไม่โจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิหร่าน และมีรายงานว่าอิสราเอลจะพุ่งเป้าทำการโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน โดยการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการทหารของอิหร่าน นั่นก็เป็นการรายงานนำเสนอข่าวจากฝั่งประเทศตะวันตกครับ ส่วนการประชุมล่าสุด ของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม อิสราเอลร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหาร และรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้น ยังไม่มีใครทราบว่า เป้าหมายที่อิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีเพื่อเป็นการโต้ตอบต่ออิหร่านนั้น อิสราเอลจะเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายใด จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน หรือว่าจะโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิหร่าน หรือว่าจะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการทหารของอิหร่าน ก็ยังไม่มีการเปิดเผยครับ แอดมินคิดว่าก็คงจะเป็นความลับ ถ้าอิสราเอลเข้าทำการโจมตีโต้ตอบกลับไปยังอิหร่านแล้ว ถ้าโจมตีไปแล้ว จึงจะสามารถรู้ได้ว่าอิสราเอลพุ่งเป้าโจมตีอิหร่านเพื่อเป็นการโต้ตอบต่ออิหร่าน โจมตีอิสราเอลอย่างไร ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าที่เมืองมายันสกายาจังหวัดคราสโนดาประเทศรัสเซียนั้น มีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายบางแห่งในมายันสกายา ไม่มีการรายงานแน่ชัดว่าพื้นที่เป้าหมายที่อากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าใส่นั้นคืออะไร แต่ว่า ชาวบ้านในท้องถิ่นได้มีการรายงานถึงเหตุการณ์ที่อากาศยานไร้คนขับพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ ในมายันสกายา เมื่อวานนี้ 15 ตุลาคม 2024 หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮด131 ซาเฮด136 ของกองทัพรัสเซียได้ จำนวน 12 ลำ ส่วนกองทัพรัสเซียได้ใช้ missile ballistic missile เข้าทำการโจมตีหมู่บ้านในยูเครน มีการใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 เข้าทำการโจมตีหมู่บ้านในจังหวัดมิโคลาเยฟ ประเทศยูเครน และพื้นที่อื่นๆ มีรายงานด้วยว่ามีชาวบ้านเสียชีวิต1ราย และได้รับบาดเจ็บอีกหลายราย ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-300 นั้นมีรายงานว่ากองทัพรัสเซีย เข้าทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่มิโคลาเยฟ โดยการปล่อยขีปนาวุธออกจากพื้นที่ยึดครองชั่วคราวในจังหวัดซัปโปริเซียครับ จากการที่มีข่าวออกมาว่า เกาหลีเหนือได้ร่วมมือกับรัสเซียในการเสริมสร้างความมั่นคงทางการทหาร และมีการสนับสนุนยุทธศาสตร์ทางด้านการรบให้กับซึ่งกันและกัน และมีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ส่งทหารเข้าไปทำการ ฝึกซ้อมรบในรัสเซียประมาณ 2-3 พันนายนั้น ล่าสุดก็มีรายงานออกมาว่า ฝ่ายรัสเซียก็ได้ออกมาบอกว่า จากกรณีที่มีการปล่อยข่าวดังกล่าวออกมานั้น จริงๆแล้ว ทหารที่ไปทำการฝึกซ้อมรบในรัสเซียนั้นไม่ใช่ทหารเกาหลีเหนือแต่ว่า เป็นทหารพลร่ม ที่มาจากเบอร์ยัตเทีย นั่นก็เป็นการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียครับต่อกรณีที่บอกว่า มีทหารจากเกาหลีเหนือ ไปฝึกซ้อมรบ ในรัสเซียเพื่อเตรียมการที่จะ ส่งไปแนวหน้าในยูเครนหรือไม่ก็ไปประจำการแนวรบบริเวณพื้นที่ริมชายแดนรัสเซียยูเครน เมื่อวานนี้ 15 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวเคียฟโพสต์ของยูเครนได้รายงานว่า หน่วยข่าวกรองของยูเครนได้ออกมาบอกว่า ทหารจากเกาหลีเหนือจำนวน 18 นาย ได้พากันหลบหนีจากพื้นที่การสู้รบแนวหน้า ตามการรายงานได้ระบุว่าพื้นที่ที่ทหารเกาหลีเหนือ 18 นายได้พากันหลบหนีนั้นพวกเขา หลบหนีออกจากพื้นที่ที่อยู่ห่างจากชายแดน รัสเซียยูเครนประมาณ 7-8 กิโลเมตรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเบรียงส์ประเทศรัสเซียครับ เวลานี้กำลังมีการพยายามตามหาตัวทหารเกาหลีเหนือทั้ง 18 นายว่าไปอยู่ที่ไหน มีรายงานว่าทหารเกาหลีเหนือจำนวนหนึ่งถูกส่งไปยังพื้นที่ คูชและเบรียงส์ ประเทศรัสเซียครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นทหารยูเครนกำลังมีการสู้รบกับทหารรัสเซียอยู่ ถ้าทหารเกาหลีเหนือจำนวน 18 นายได้วิ่งหนีออกจากฐาน ในพื้นที่แนวหน้าที่พวกเขาถูกส่งไปประจำการเพียงแค่ 7 กิโล 8 กิโลห่างจากชายแดนยูเครนนั้นนั่นแสดงว่า ทหารเกาหลีเหนือเหล่านั้นก็คงจะ ประเมินสถานการณ์เอาไว้แล้วครับว่า สถานการณ์แบบนี้จะทำอย่างไรต่อไป จะรออยู่ตรงนั้นแล้วอนาคตต่อไปก็ยังไม่ทราบหรือว่า จะหนีไปที่อื่น ซึ่งจะเป็นการปลอดภัยมากกว่าที่จะอยู่ตรงนั้น แอดมินก็จินตนาการไปครับ จริงๆแล้วถ้าทหารเกาหลีเหนือ ที่ถูกส่งไปในพื้นที่ดังกล่าว ได้ไปจริงและได้อยู่ที่นั่นจริง มันก็สามารถคิดได้ครับว่า สถานการณ์การสู้รบนั้นถ้าทหารเกาหลีเหนือเหล่านั้นได้รับทราบข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง ในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าที่เกิดขึ้นจริงพวกเขาอาจจะตัดสินใจในการที่จะ หนีจากฐานตรงนั้นก็เป็นได้ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่มีการรายงานนำเสนอจากแหล่งข่าวของยูเครนครับ สวัสดีครับ